ไปกันที่มูลนิธิพุทธบารมีค่ะได้จัดพิธีถวายปัจจัย 1,170,000 บาทนะคะจากการจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมีปีที่ 13 นะคะประจำปี 2566 ให้กับ 28 องค์กรการกุศลต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ค่ะ ที่บริเวณวาไรตี้ฮอลล์ชั้น 3 เดอะมอลล์โคราชนะคะมูลนิธิพุทธ ขอไปค่ะมูลนิธิพุทธบารมีกองทัพภาคที่ 2 จังหวัดนครราชสีมาหน่วยงานภาครัฐเอกชนคณะสงฆ์และเดอะมอลล์โคราชนะคะได้จัดพิธีถวายปัจจัยจากการจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมีปีที่ 13 ประจำปี 2566 รวมปัจจัยบุญทั้งสิ้นค่ะ 1,170,000 บาทมอบสมทบทุนให้ 28 องค์กรการกุศลนะคะมูลนิธิชัยพัฒนาและองค์กรในจังหวัดนครราชสีมาโดยพลตรีเชษฐาทานกระโทกค่ะเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 เป็นประธานพร้อมด้วยนายภูมิสิทธิ์วังคีรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายวีรชาติทุ่งไผ่แหลมนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานายปรีชาเล้มอัวกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพุทธบารมีและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ค่ะโดยได้นิมนต์พระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยพระราช วชิราลังการนะคะเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุตร่วมในพิธีสงฆ์ด้วยค่ะ โดยทางมูลนิธิพุทธบารมีขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดงานและผู้ใจบุญนะคะที่ร่วมทำบุญในงานวิสาขบูชาพุทธบารมีปีที่ 13 ประจำปี 2566 ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1-11 มิถุนายน 2566 รวมระยะเวลา 11 วันที่มณฑลพิธีห้อง MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์โคราชภายใต้แนวคิดไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาถือเป็นงานบุญยิ่งใหญ่และจัดต่อเนื่องอย่างสมบูรณ์แบบเป็นปีที่ 13 โดยตลอดระยะเวลา 11 วันจัดงานนั้นก็มีผู้เข้าชมงานทั้งสิ้นกว่า 50,000 คนมีปัจจัยร่วมบุญกว่า 2 ล้านบาทซึ่งปัจจัยร่วมบุญทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะมูลนิธิจึงได้นำปัจจัยรวม 1,170,000 บาทมอบให้องค์กรการกุศลค่ะเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสาธารณประโยชน์ต่อไป การจัดงานครั้งนี้นะคะมูลนิธิพุทธบารมีมีปณิธานสืบสานเป็นสะพานบุญนะคะในการเผยแผ่พุทธศาสนาและสานต่อนำปัจจัยบุญที่ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านค่ะได้ร่วมทำบุญนำมามอบเพื่อทำประโยชน์สูงสุดให้กับองค์กรการกุศลทั้งในระดับประเทศและจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมูลนิธิพุทธบารมีได้นำปัจจัยจากการทำบุญภายในงานดังกล่าวนะคะมอบสมทบทุน 28 องค์กรการกุศลค่ะได้แก่มูลนิธิชัยพัฒนาสมทบทุนสร้างวัดสร้างพระอุโบสถสร้างอาคารเรียนกองทุนเพื่อการศึกษาทางพุทธศาสนาสมทบทุนจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์และมูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาและสำหรับผู้ที่สนใจงานวิสาขบูชาพุทธบารมีปีที่ 14 ประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดสัจธรรมสามารถติดต่อตามรายละเอียดได้นะคะที่ Facebook Fanpage ค่ะ วิสาขบูชาพุทธบารมีค่ะ